มึงเรียนจบที่ไหนแป้ง มึงเอาดีนะกูเรียนจบมอทนะมึง เอาใบวุฒิมึงออกมาเร็วๆจบมอทรุ่นเดียวกันป่ะรุ่นเดียวกันเนี่ยกับมึง เอาใบออกมาถ่ายเลย กูอัดเสียงไว้อยู่นั่นเนี่ยเออ ถอยไปถอยไปเออ มอทอรุ่นเดียวกันนะกี่ตัววะ มันยังไม่ได้ดูเลยมันไม่ได้เคยดูสักทีมัน ดอลลาร์ศีรษะอันใช่ไหม ดอลลาร์ศีรษะอัน ผมไม่ได้สัก thaneeniam ดูให้ไอ้แป้งหน่อยนะ อ่า ดูให้มันหน่อยได้ไหมอ่ามาเรียนจบมอทแล้วเนี่ย เท่าไหร่พวก สี่สิบตัวเหรอ I come from I come from Thailand I come from Thailand Mister Adisak Thaneeniam โอเคจุด สามสิบสองตัว Honor โอเค สามสิบสองตัวให้แป้งของมึงอะ Honor อ่า มึงมึงมึงจำได้ยังขวาผู้ชายซ้ายผู้หญิงน่ะ เออนั่นแหละ ก็มันนั่นแหละได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกควยเนี่ย อ่ากูบอกให้ท่านประยุทธ์ขู่พวกมันไว้ตลอดพวกนี้ ตังมีเท่าไหร่วะเนี่ย กูจะขอยืมได้ ลูกพี่เอาเท่าไหร่ เสียงระเบิดในเกมใช่ไหมอ่า ลูกพี่เอาเท่าไหร่ โอนตังให้ลูกพี่เลย ดอลลาร์ศีรษะอันนะอ่าวิจิตรศรีสะอันอ่า มึงนอนกี่ทุ่ม มึงแย่กับมานอนนี่ฮะเนี่ย เข้าแล้วลูกพี่ อืม ของกูสี่สิบห้าตัวดูแล้วใช่ไหมดูแล้ว มือกูนะข้างขวาเนอะ ลงไปในเกมเนอะเออ ไม่ได้ตบใครก็ได้เลย บังคับด้วยเหรอ ฉายาเหมียวสั่ง ของกูนักฆ่าไททันหนึ่งสี่ศูนย์แปดนะมึง ฉายาเหมียวสั่ง มันมันภาคเป็นไททันนะจ๊ะไททันของกูนะอ่า หนึ่งสี่ศูนย์แปดรหัสอ่า อ่า โอเค ของกูสี่สิบห้าตัวเหรอมึงดูแล้วโอเค อย่าเอาไปไปแม่งเงินเลยสี่ปีซึ่งกูกันนี้ไหม เออ นี่ไปบริหารประเทศอื่นแล้วนะเออ ไม่อยู่เวียดอย่างประเทศไทย